สวัสดีครับผม takato64 ครับ วันนี้มา วันนี้กำลังจะไป สถานีอารีนะครับ จะไปเล่นฟิตเนส ผมกำลังงงอยู่ว่าถ้าผมจะไป อ่าจากใต้ดินหัวลำโพงไป บี ที เอส อารีไปยังไงดี ความจริงจากหัวลำโพงเดินไปหัวลำโพงแค่กิโลครึ่งเอง ก็ขึ้นสถานีสยามไม่ก็ อ่าสนามกีฬาก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นทางอ้อมมาลงอโศกแล้วก็ขึ้นมาสถานีสุขุมวิท เอ้ยไม่ใช่ดิ ลง เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็ต่อ บี ที เอส อโศก แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสถานีอารี
อะไรอ่ะ
นะครับ บางคนอาจจะเห็นอะไรบางอย่าง
ไม่ได้เอาอะไร
คือจมูกผมเอียง เดี๋ยวเดือนหน้าหมอเขาจะให้ผ่าเอาซิลิโคนออก แล้วก็
เออ
ใส่เข้าไปใหม่ แต่ต้องให้คุณหมอเขาดูอีกทีหนึ่งว่ามันสามารถดัดหรือมันเปลี่ยนหรือมันอะไรได้หรือเปล่า แต่จริงๆผมเองก็ไม่ซีเรียสอะไรนะก็อยาก
แรงทานหลายรอบเลยนะจนรำคาญแล้วนะ
ปล่อยไป ขอตัวก่อนนะครับ
ก็บอกว่าจำไม่ได้ไม่ได้